สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เช้าของวันจันทร์เนาะ เวลาเที่ยงครึ่งของประเทศเยอรมัน หลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็มาปลูก รู้สึกว่าเน็ตจะหายไป ก็มาฟังต่อเนาะค่ะเนาะ มาพร่ำ พี่น้องผู้ใดอยากฟังก็ฟังเด้อจ้าเด้อ เป็นแบบว่ามาเล่าสู่กันฟังในประสบการณ์ที่ว่าอยู่เยอรมันมา 37 ปีเนาะ ก็ว่าสุขก็สุข คันว่าทุกข์ก็ทุกข์ ทุกข์ก็บ่ได้ทุกข์ยากคือเฮาอยู่เมืองไทยดอก ถ้าสรุปแล้วเนาะ ก็ยังดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เฮาเกิดเนาะ ก็มีดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอยู่นะ ก็เลยอยากเล่าให้ฟังว่า สิอยู่ไสก็ซ่าง สิอยู่ประเทศไทย ประเทศนอก สิมีผัวไทย ผัวฝรั่งก็ซ่าง ถ้าเฮาขยัน เฮาฮู้จักเก็บ ฮู้จักใช้เนาะ มันก็มี อยู่เมืองไทย ถ้าเฮาฮู้จักเก็บจักใช้ เฮาหาน้อย เฮาก็ใช้น้อย เฮาหาได้หลาย เฮาก็ซื้อในสิ่งที่จำเป็น เก็บไว้แหน่จั่งซี้นะ ยามเฮาหาบ่ได้ เฮาสิได้เอาเงินนั้นออกมาใช้ คือแบบว่า ถ้ามื้อหนึ่งเฮาหาบ่ได้ขึ้นมา เฮาสิได้เอาเงินเก็บที่ตอนเฮาหาได้หลายๆ นี่ เอาออกมาใช้ทดแทนในช่วงที่ยังบ่มีงาน ยังบ่มีรายได้ แล้วพอเฮามีรายได้ มันก็สิดีขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ นี่คือหลักการใช้ชีวิตของเฮาเนาะ ส่วนตัว ก็เลยอยากจะบอกนี่ล่ะ รอดตายมาสามเทื่อ เลยบ่อยากได้หยังตอนนี้ หาไปก็ส่ำนั้น ก็ที่จริงทุกมื้อนี้ขอแค่ให้สุขภาพแข็งแรง กินอิ่ม นอนหลับ ตื่นมามื้อเช้าได้เว้าได้หยัง ได้ตื่นมาลืมตาเว้าอีก นี่คือความใฝ่ฝันตอนนี้เนาะ ตอนนั้นก็เฮ็ดงานแต่เช้าฮอดแลง พักผ่อนก็น้อย คิดว่าแต่อยากได้เงิน อยากหาเงิน อยากให้ได้หลายๆ ความอยากเต็มสมอง มีแต่ความอยาก อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากมีนั่น อยากมีนี่ คือเขา เฮาบ่มีต้นทุนดีเนาะ สมมุติว่าสำหรับเฮานี่เว้าถึงตัวเฮาเนาะ เฮาบ่มีต้นทุนดีคือเขา ทุกอย่างเฮาต้องเริ่มต้นด้วยศูนย์ เฮาก็หาเองเบิด อันมีแฟนก็ดีอยู่ บ้านบ่ต้องจ่าย รถบ่ต้องผ่อน มันก็ได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ล่ะ เอามาจ่ายส่วนตัว ซอยพ่อซอยแม่เนาะ ก็ได้เก็บแหน่เผื่อลูกใหญ่ขึ้นมา ก็นั่นล่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเฮาตายไป เขาก็สิต้องอยู่ได้ เฮาก็เลยคิดว่าชีวิตบั้นปลายเฮา เฮาสิ 50 แล้วนี่ อีก 3 ปีข้างหน้า เฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ ชีวิตบั้นปลายเฮาสิเฮ็ดงานมา ก็ครึ่งชีวิตเนาะ เพราะว่ามันผ่าน 40 ขึ้นมาแล้ว มันก็ครึ่งคนแล้วเนาะ สิ 50 นี่ก็ คนเฮาคือสิ ถ้า 100 ปีก็สิโชคดีไปเนาะ ข้อยว่าเอา 80 นี่ก็สูงสุดแล้ว ก็โชคดีแล้วเนาะ ถ้าเฮา 80 นี่ นั่นล่ะ ก็เลยคิดว่า เฮาก็มีเบิดแล้ว ดิ้นรนมาเบิดแล้ว ผ่านมาเบิดแล้ว เฮาสิอยากได้หยังอีกนะ บั้นปลายชีวิตเฮา เพราะว่าพ่อก็สำบายแล้ว อิหยังก็บ่ได้ทุกข์ มีเงินก็ส่งให้ลาวกิน ประกันก็ส่ง รถลาวก็มีใช้ บ่อนอยู่บ่อนกินลาวก็มีแล้ว เฮาก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เฮาอยากมีแค่ชีวิตอยู่แบบพอเพียง มีกินมีใช้ นั่นล่ะ บ่มีหนี้มีสิน นั่นล่ะ ก็เลย นั่นล่ะ อยากมาบอกเว้าให้ฟังว่า ชีวิตอยู่เยอรมัน สั่วสิได้ซุมื้อนี้ ก็ล้มลุกคลุกคลานเนาะ บ่ได้สุขสบาย ผู้คนก็ได้ผัวรวยเขาดี เขามีแฟนให้ก็ดีไป ก็ดีใจนำ แต่ว่าส่วนมากที่มาอยู่นี่เด้อพี่น้อง ส่วนมาก บ่เว้าว่าจักเปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าส่วนมากมานี่ แม่ญิงไทยนี่ แต่งงานนี่ มีงานเฮ็ด หางานทำ บ่ได้มานั่งเป็นแม่บ้าน ผัวส่งให้กินเด้อจ้ะ ส่วนน้อยที่สิได้จั่งซั้นเนาะ เขาก็ทำงานหาเงินใช้ส่งบ้าน ส่งลูก บางคนก็มีลูกมีครอบครัว ภาระหลายอยู่เมืองไทยเนาะ มาก็ต้องดิ้นรน อยากหาเงินให้ได้มากที่สุด อยากให้ครอบครัวสบาย ก็เข้าใจเนาะ ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะ มาเว้าถึงชีวิตให้ฟังว่า บั้นปลายชีวิตสิ 50 นี่ สิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตต่อไป ขออยู่แบบพอเพียง สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ